โอเคนะครับ อิ่มแล้วนะครับ อิ่มโซบะ อ่าอร่อยมากนะครับ พอดีก็ มาได้ ทำบุญนะครับ อยู่ชินจะนะครับ วัดญี่ปุ่นนะครับ วัดญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ทำบุญได้ ตรงนั้นทำบุญได้ทำบุญได้ ก็เรียกชินจะนะครับ ขนาด ขนาดที่ว่ามันติดโควิดคนเขาก็มาเที่ยวกันดีนะครับ เห็นไหม ญี่ปุ่นเขาก็ ญี่ปุ่นก็มาทำบุญดีนะครับ ก็ ญี่ปุ่นเขาก็มาทำบุญเอ่อพุทธพุทธเหมือนกันนะครับ พุทธเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ นบมือครั้งเดียวแล้วก็ก็ตบมือสองครั้งแล้วก็ก้มหัวนะครับ เห็นไหมญี่ปุ่นนะครับ <coughs> ศาสนาคล้ายๆกันกับเมืองไทยนะครับ ไม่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 หนีกันเท่าไหร่นะครับ แล้วแรกก็หยอดตังลงไป แล้วก็คำนับ คำนับครั้งสองครั้ง แล้วก็ตบมือสองครั้ง นะครับ ญี่ปุ่น แล้วผมก็จะทำเหมือนกันครับ แต่ก็แต่ไม่ได้ถอดหมวกก็ได้เห็นไหมเอาถอดหมวกก็ได้ ผี <coughs> หืม ได้หรือ ตอนนี้กำลังเรียงคิวกันทำบุญนะครับ ทำลงไป เท่าไหร่ไม่เป็นไร จะทำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อยู่กับที่ เราที่เราจะทำนะครับ นะครับอยู่ที่เราจะทำนะครับ แต่เราก็ทำที่ เรามีนะครับ เห็นไหม ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็รอดตรงนี้นะครับรอดตรงนี้ แล้วรอดเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็รอดเข้าไป รอดปุ๊บเข้าไปก็ให้ ให้อยู่ดีไม่แหงบ้านเราก็เรียกอยู่ดีไม่แหง ให้ร่างกายไม่ เป็นโรคเป็นภัยนะครับเห็นไหม ญี่ปุ่น บางคนก็ถอดหมวก บางคนก็ก็ไม่ถอด นะครับ <coughs> ก็อธิษฐานเอานะครับอธิษฐานว่าจะ เอาอะไรนะครับก็เหมือนกับคนไทยนะครับคนไทยก็ทำเหมือนกัน อธิษฐานนะครับแล้วก็ก้มหัวได้มันนะครับ โอเคนะครับถึง คิวผมแล้วนะผมก็จะโยน นะครับ แล้วก็ก้มหัวสองครั้ง แล้วก็ตบมือสองครั้ง แล้วก็อธิษฐานนะครับอธิษฐานว่าต้องการอะไรให้มี ไอมีความสุขให้อยู่รุ่งเรืองเงินร่ำรวยรวยรวยเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างให้ ตลอดปลอดภัยเลยนะครับ แล้วก็ก้มหัว แค่นี้เราก็ออกมาได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำเหมือนคนญี่ปุ่นเขานะครับ <coughs> นี่ที่ที่ที่ ไม่ต้อง ที่ ลึกยังไง เป็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับแล้วก็เรา เราก็จะลงไปนะครับ ลงด้านนี้ เพราะว่าลงนี่ก็จะง่ายอยู่นะครับ ขึ้นเพราะว่ามันขึ้นมันต้อง ดันขึ้น ขึ้นขวา ขึ้นขวาลงขวาก็มันขับรถอ่ะ ก็ ฮะ เอ้า ก็ ขวาแล้วเอ๋ออะไร อู้อิโนอิโน อ๋อ
คนเดินหรือปั่นจักรยาน ข้ามกับรถเพราะเราจะได้มองเห็นรถ หลักการของ ถ้าเราไปตามรถเนี่ยมันจะ หันหลังให้รถ